สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวเรามาดูเรื่อง การต่อเหล็กทำคานนะครับ ผมทำคานถักเป็นแบบง่ายๆนะครับ ผมจะใช้เหล็กสามนิ้วต่อ ในช่วงจังหวะสแปนที่ห่างๆครับที่เสาห่างกันสักประมาณหกเมตรนะครับ จริงๆมากกว่านี้ก็ได้นะครับ มากกว่านี้แล้วก็เหล็กใหญ่ขึ้น แต่อันนี้ผมจะเอาหกเมตรมาทำให้ดูนะครับ วิธีต่อง่ายๆนะครับ ผมจะใช้เหล็กกล่องสามคูณนิ้วครึ่งนะครับ ผมต่อกันนะครับ ผม ทำเป็นเหล็กถักกันนะครับ เนี่ยครับหน้างานจริงก็จะทำอยู่ประมาณนี้นะครับ คือเวลาเราทำงานถ้ามีเศษเหล็กเราอย่าทิ้งนะครับ เศษเหล็กกล่องที่เราตัดทำทำงานนะครับ แล้วก็เก็บไว้เศษสิบเซนเลยประมาณนี้นะครับ ผม เจ็ดแปดเซนก็เก็บไว้นะครับ ไว้เผื่อบางทีเราอยากทำช่วงคานยาวๆนะครับ นี่ผมเอาหกเมตรแล้วครับมาตัวอย่างแบบมาให้ดูนะครับ เป็นเหล็กยาวเต็มเส้นนะครับ เอาแค่หกเมตรนะครับ จะทำงานง่ายๆนะครับ วิธีทำถักกันนะครับ แข็งครับรับรองไม่มีอ่อนนะครับ ถ้าเราใช้สี่จริงๆนะคนถ้าถ้าอยากให้ดีก็สี่นิ้วแต่ว่าสี่นิ้วเหล็กแพงนะครับ ใช้สามนิ้วดีกว่าครับผมก็ได้เหมือนกัน เนี่ยครับเศษเหล็กที่เราตัด จากเศษนะครับสัก เอาสักประมาณสิบเซนสิบสองเซนหรือแปดเซนเก้าเซนก็แล้วแต่นะครับ ผมเอามาไว้เป็นตัวขั้นกลางนะครับ ก็จะเป็นตัวช่วยเสริมถักกันนะครับ ผมเศษเหล็กเราอย่าทิ้งนะครับ เอาไว้ใช้ประโยชน์ได้นะครับ เนี่ยครับหน้างานเวลาเรา เวลาเราทำงานก็จะมีเศษนะครับ เก็บขายก็ได้โลไม่กี่บาทนะครับ ผมเอาไว้ใช้ประโยชน์ได้นะครับ เนี่ยครับวิธีทำนะครับ ก็คือใช้เหล็กเส้นล่างเนี่ยครับเส้นล่างแล้วก็เอาเศษเนี่ยปะปะก็คืออย่างของผมเนี่ย จะทำห่างนิดนึงเพราะว่าตัวข้างบนไม่ได้รับน้ำหนักอะไรมากนะครับเดี๋ยวค่อยมาเสริมกลางอีกทีนึงนะครับ ก็จะห่างอยู่ประมาณ ห้าสิบหกสิบ เซนเนี่ยครับกำลังดีหรือถ้าเราคิดว่าจะรับน้ำหนักมากเราก็ใส่เพิ่มไปอีกแล้วกันนะครับผม นี่ผมจะห่างอยู่ประมาณหกสิบนะครับ เนี่ยครับก็ง่ายๆนะครับ เราก็เศษเหล็กเนี่ยไปนอนลงนอนลงก็เหล็กขนาดเดียวกันนะครับ ก็คือเหล็กสามคูณนิ้วครึ่งนะครับ อันนี้ของผมหนามิลห้านะครับ อันนี้สแปนหกเมตรนะครับ ความยาวหกเมตร ช่วงช่วงเสานะครับ ระยะช่วงเสายาวหกเมตรนะครับผม ก็จะทำประมาณนี้นะครับ เนี่ยครับง่ายๆนะครับ แข็งครับรับรองว่าแข็งมากนะครับ ในช่วงที่เหล็กแพงใช้สามนิ้วก็พอครับผมเนี่ยถ้าเกิดเราจะต่อช่วง ถ้าถ้าเรามีเศษเหล็กนะครับ เราก็ใช้วิธีต่อช่วงที่เราต่อ ต่อทาบเอาได้นะครับ ไม่ต้องไม่ต้องเหล็กเส้นเดียวนะครับ ถ้าช่วงแปดเมตรนะครับอันนี้ ช่วงที่เราปะเหล็กเหล็กเล็กนะครับ เราก็ใช้ต่อกัน หัวเสาก็จะมีแผ่นเพลทนะครับผม เหมือนกันกับทำงาน ติดอาเสติดอะไรทั่วไปนะครับ ผมเนี่ยครับวิธีติดตั้งก็จะติดบน บนแผ่นเพลทนะครับนี่วิธีติดอย่างนี้นะครับ เนี่ยครับหน้าตาก็จะเป็นลักษณะนี้ครับประมาณนี้ใช้เหล็กสามนิ้วหมดเลยครับสามคูณนิ้วครึ่งสามเท่ากับเป็นสามช่วงนะครับเนี่ยรูปแบบจะเป็นอย่างนี้เลย วิธีทำก็อย่างเมื่อกี้นะครับเนี่ยอย่างสแปนเสาเนี้ยมันหกเมตรใช่ไหมครับ อย่างหน้างานจริงก็หกเมตรนะครับผมทำแล้วไม่มีอ่อนนะครับผมใช้เหล็ก สองเส้นนะครับเส้นบนเส้นล่างแล้วก็เศษเหล็กประกบกลางครับแค่นั้น ง่ายๆแล้วก็ประหยัดด้วยนะครับเผื่อท่านใดที่ยังไม่ทราบนะครับลองเอาไปทำดูนะครับ นี่ครับวันนี้ก็แวะมาเรื่องนี้นะครับผมเรื่องง่ายๆนะครับผมลองไปทำดูนะครับ นะครับเศษเหล็กเราอย่าทิ้งครับ เก็บไว้ครับห้าเซนบ้างเจ็ดเซนบ้างของผมจริงๆเดี๋ยวผมก็จะปิดแผ่นสมาร์ทบอร์ดปิดทับอีกทีนึงนะครับพอดีช่วงนี้ยังไม่ได้ปิดนะครับ เนี่ยครับก็ทำเป็นเป็นกระดูกงูอย่างนี้นะครับ แล้วก็เอาเหล็กอีกเส้นหนึ่งมาวิ่งข้างบนนะครับ แข็งครับรับรองแข็งแน่นอนครับ เพราะถ้าใช้เส้นเดียวถ้ามันเหล็กสี่นิ้วก็จะอ่อนเหมือนกันนะครับผม นี่ครับหน้าตาก็ออกประมาณนี้นะครับ เพราะสแปนถ้าหกเมตรนี่เหล็กถ้ามันหนาไม่ถึงสามมิลก็น่าจะอ่อนอยู่นะครับ สักสองมิลก็โอเคอยู่นะครับสองมิล สองจุดสาม นี่ก็พอได้แต่ว่า ราคาเหล็กมันสูงเนี้ยเราก็ใช้สามนิ้วแล้วครับแล้วก็เอาเศษเหล็กมาประกบประกบอย่างนี้แข็งกว่าเยอะครับ เนี่ยครับเสร็จแล้วก็ขึ้นมาลักษณะนี้ส่วน ตัว ด้านข้างนะครับพอดีด้านข้างนี่ผมใส่เป็นรูปไว้อย่างนี้จริงๆแล้วจะมีเหล็กประกบไปด้านหนึ่งนะครับ เลยมาดูขาดๆนะครับผมด้านข้างซ้ายขวานะครับผม เนี่ยครับลองไปทำดูนะครับสแปนยาวกว่านี้ก็ได้นะครับยาวกว่าหกเมตรแต่ถ้ายาวกว่าก็ควรจะใช้เหล็กที่ใหญ่ขึ้นนะครับเพื่อจะได้ไม่แอนนะครับ พอแอนแล้วมันดูไม่สวยอะเนาะ เนี่ยครับช่วงที่ผมวงกลมไว้นี่ก็คือจริงๆแล้วผมจะมีเหล็กตั้งขึ้นไปรับอีกทีหนึ่งนะครับ ไว้ไปข้างนะครับไว้ไปด้านหลังด้านหน้าอย่างนี้นะครับผมแต่นี้ผมทำให้ดูเฉยๆนะครับ ครับสำหรับวันนี้ก็ แค่นี้ก่อนนะครับผม ครับลองเอาไปใช้ดูนะครับเผื่อมีประโยชน์นะครับขอบคุณมากนะครับผมสวัสดีครับ